ได้รถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะหุ้มมาใหม่ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะสี่ประตูออโต้ที่ราคาไม่ถึง สามแสน ค่ะวันนี้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะกับ Mitsubishi Triton Double Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะเป็นตัว GLS Plus นะคะทุกคนคันนี้ตัวนะคะสี่ประตูออโต้ตัวสูงนะคะและได้รถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงจัดไฟแนนซ์ได้อีกด้วยเดี๋ยวนี้จะพามาชมรายละเอียดคันนี้กันค่ะสำหรับคันนี้นะคะรถได้โครงสร้างเดิมสวยๆน็อตไม่ขยับนะคะเดี๋ยวจะพามาดูด้านหลังกันก่อนดีกว่ามาด้านหลังของเขานะคะสิ่งที่อยากให้ทุกคนโฟกัสก็คือแม็กไลเนอร์ค่ะทุกคนแม็กไลเนอร์เนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะรถคันนี้เนี่ยถือว่าไม่ผ่านการขนของหนักแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าริ้วรอยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆและโครงสร้างนะคะดูทุกคน ฝากระโปรงหลังก็คือน็อตไม่ขยับค่ะสภาพใหม่มากๆคันนี้เนี่ยได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงมีเล่มพร้อมนะคะและที่สำคัญราคาถูกด้วยเดี๋ยวจะพามาชมภายในตัวรถของเขาค่ะภายในนะคะรถ บี สิบสอง ภายในขนาดนี้ถือว่ากริบมากนะคะได้หน้าจอนะคะทัชสกรีน เกียร์ออโต้มาด้วยภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะหุ้มมาใหม่สภาพเบาะเนี่ยยังคงสวยงามนะคะสามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยค่ะมาดูผู้โดยสารกันมั่งห้องผู้โดยสารนะคะบอกเลยว่าใหม่เหมือนกันค่ะใหม่กริบนะคะใหม่กริบเบาะหนังเหมือนกันสภาพเบาะยังคงใหม่สมบูรณ์นะคะโอ้โหได้ในราคา สองแสน กว่าบาทเนี่ยได้ในสภาพนี้ถือว่าคุ้มแล้วเดี๋ยวจะพามาดูในห้องเครื่องกันมั่งค่ะ ตัวห้องเครื่องนะคะทุกคนดูนี่เลยแห้งๆไม่มีน้ำมันเยิ้มแล้วดูโครงสร้างฝากระโปรงนะคะทุกคนสวยไม่เคยทำสีนะคะฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีมาก่อนแล้วเครื่องเนี่ยสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยสภาพสมบูรณ์มากคันนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยกับสี่ประตูออโต้ที่ราคาถูกนะคะสำหรับคันนี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์คันนี้เนี่ยรถ บี สิบสอง สามารถจัดได้หกปีนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะและคันนี้นะคะราคาตัวอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถผ่านใช้งานแค่ หนึ่งแสน กว่านิดๆเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเพราะรถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญนะคะมีเล่มพร้อมโอนแล้วรถเนี่ยสภาพสวยมากๆถ้าใครสนใจอยากจะทราบ รายละเอียดอยากจะดูรูปภาพหรือดูหน้าเล่มสามารถคอมเมนต์ติดต่อหรือโทรมาขอที่นี่ได้เลยได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่กำลังกังวลที่จะซื้อรถมือสองกลัวว่าจะโดนรถย้อมแมวมานะคะนี่กล้าพูดเลยว่ารถที่บอยรถบ้านทุกคันไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนแม้กระทั่งรถปีลึกนะคะเราคัดพิเศษต้องเป็นรถมือเดียวเท่านั้นและต้องเป็นรถที่สวยจริงๆค่ะใครที่ดูอยู่แล้วต้องการที่จะทราบรายละเอียดก็โทรมาได้หรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะสามารถเข้ามาดูรถคันนี้ได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ